มองป้าเอา
มาหากบ
นี่มองมันอยู่
ไว้นี่ติ
เห็นบ่
มีกบบ่
ฮะบ่หมองที่มันนั่นฟานไผ่มันปาดขึ้นแม่นบ่มันก็เลยตายอยู่นี่ นี่ตัวนี้ก็คือ
มาแม่แย่มาแม่
เป็นบ้าเป็นไฟลูก
ถ่ายรูป
โทรศัพท์อีกแล้วถูกเลยนะ
เออกะถ่ายให้โตซื่อ ไส ฮะ
นี่ดิ
ไส
มันเบิ่งตกกบเปียง
มาคุดเถ่าอ่ะ
เอาถ่ายไอ้ถ่ายวิดีโอไว้แล้วนี่ ถ่ายถ่ายถ่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเต้นออกเด้
อาเจ้าถ่ายเจ้ากดแล้วบ่แม่นติ
หือ
เจ้ากดแล้วบ่แม่นติ
กดแล้วแดงแดง
คอยเด้อ คอยเด้ คอยเด้ เต้นออกมันคุมน้ำประทันได้ยีบอกไว้ก่อน
ไป เห็นบ่แว่
อืม
นานมันถึงหลังมันแล้วนั่น
เงียบ เงียบ
แม่เติมก็จกเข้าไปเบิ่งติแม่
จับหนึ่งแหนนะมึง
โอ้ตัวน้อยแท้
กบผูละวะลูก
โอ้
กบผู
<laughs>
ตัวนี้ห้อยมันออกไปแล้วนี่เหลือแต่อีปู
อ๋อเต้นไปใส่บุนี่เนาะ
จับ
กบหลายอยู่มัน
ขุดเอาอีปูหน่อยเถ่า
บอกคูดแม่มหรอกลูก
ทาง
อีปู อีปูแม่จะตน เนี่ยเบิ่งเปียงห้อยอยู่เถิงเด้อเถอะ
มันหมกใหญ่เลย ที่เต้นไปใส่
จับ
กบหลายอยู่เลยนี่ค่ะคนขุดเป็นนี่
มันได้เจ้า มันตายเลยเจ้
พูนแม่เติมมันตายอยู่พู
ก็เนี่ยเด้ ป้ายังบอกอยู่นี่เด้
ป้าป้าเมื่อ มีใหญ่อยู่ผู้เดียวนะ
ตัวย่าง
เดี๋ยวก็ปวดขี้ปวดเหี่ยวอีก
กี่เตีย
บอ อยู่ผู้เดียวเพิ่นว่ากูปวดขี้อีก หูเกี้ยงๆนี่มันมีกบ
บ่นี่
แม่นบ่ ขุดลงไปเบิ่งดู ขุดก็ไปตาบ่ได้กินขุดก็ได้ ขุดตีวงออกติล่ะ อู้ยปานนั้นว่าสิเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
คือว่าแหวะ
ถ้ามีน้ำจอกๆก็แม่น กระปูอะนะฮะเฒ่า จะเพนหน้ากระปูไต่ขึ้นมา บ้านข่อยนะเขาสิเอาไม้แหย่ลงไป
เอา
เอาบ้านเขาก็เลี้ยงคือกันล่ะลูก
แหย่แล้วมันเป็นน้ำแล้วแม่นโลด
อ่ะอ่ะแวะแวะ
ว้าย
<laughs>
เดี๋ยวเขา
ป้าป้าเมื่อเมื่อแย่เป็นบ้าถ่ายรูปมือ